สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูวิธีการคิดเกรด ของนักศึกษากันนะครับ นะฮะ วิชาการคำนวณคะแนนนะฮะก็จะมีนักศึกษาหลายคนนะครับกี่คนก็ได้ร้อยพันคนก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วก็จะมีคะแนนดิบของแต่ละคน สมมุติว่าการสอบครั้งที่หนึ่งเป็น ข้อสอบคะแนนเต็มห้าสิบคะแนนนะฮะ แต่ละคนก็จะได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ว่าการสอบเนี่ยจะเก็บแค่ยี่สิบคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเช่นเดียวกันสอบที่สองมีเต็มห้าสิบนักศึกษาได้เท่านั้น แต่เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีรายงานมีสอบปลายภาคอะไรแล้วแต่ฮะแล้วแต่ว่าเราจะเป็นลักษณะไหนกันเก็บคะแนนนะครับ เมื่อได้ตรงนั้นแล้วนะฮะได้คะแนนดิบแล้วเราก็จะมาทำอย่างนี้ฮะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือจะลบอันนี้ออกก่อนนะครับ ก็คือจะคิดคะแนนคำนวณตรงที่ว่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เซลล์นี้นะฮะ ผมทำเป็นทีละอันแล้วกันเซลล์นี้ เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีคะแนน คะแนนทั้งหมดห้าสิบคะแนนนะฮะบวกเซลล์นี้ คิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาร ห้าสิบ คะแนน บวกตรงนี้คะแนน ยี่สิบ คะแนนกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากใช่ไหมฮะ บวกกับ คะแนนสอบปลายภาค ซึ่งเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นะฮะเด็กคนนี้ได้ เจ็ดสิบสามจุดสอง นะครับ เราก็ copy นะครับก็คือ copy โดยลากตรงนี้ฮะลงมานะครับ เราก็ได้ <coughs> คะแนนของแต่ละคนละ คราวนี้เนี่ยเราจะคิดเกรดอย่างไรนะฮะสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือว่าเราก็กำหนด ตารางออกมานะฮะว่าช่วงคะแนนนี้เท่านั้นเท่านี้นะครับสิ่งที่ตารางที่เราจะใช้ในการคำนวณนะฮะก็เฉพาะตรงนี้นั่นเองนะฮะก็คือตั้งแต่คะแนนศูนย์ถึงคะแนนหนึ่งร้อยก็คือ F ถึง A นะครับ วิธีการคิดก็คือว่าเราเนี่ยต้องกำหนดว่าให้ตารางเนี้ยฮะสองคอลัมน์เนี้ยฮะชื่อว่าอะไรเรามาดูนี่เราให้ชื่อว่า grade นะครับ enter นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตารางตรงนี้ฮะสองคอลัมน์อันนี้จะชื่อว่า grade นะครับ มาดูกันว่าเด็กชายกอไก่จะได้เท่าไหร่ ผมก็จะใส่คำสั่งนะฮะ vlookup นะฮะ ที่เซลล์อันไหนเขาบอกว่า lookup value value อันไหนล่ะอ๋อ value อันนี้นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย table array อันไหนก็คือ table grade ที่เราเขียนไปนะครับก็คือ grade grade นะฮะแล้วก็คอลัมน์อะไร ใน table อันนี้นะฮะเราจะใช้คอลัมน์ที่สองก็คือคอลัมน์ที่เป็นตัวอักษรนี่นะฮะ คอลัมน์ที่สอง enter นะครับเด็กชายคนนี้เด็กชายกอไก่ได้ C บวกนะครับ เช่นเดียวกัน งองูได้ F อืมโอเคตรงนี้เอ๊ แหมตรงนี้นี่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะได้เกรด A แต่คนนี้ได้ แปดสิบเจ็ดจุดแปด ทำไงดี ให้คะแนนอ่ะเด็กคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแย่มากใช่ไหมฮะเราให้ แปดสิบแปด แล้วละกัน เขาก็ได้ A ไปโอเค นี่แหละฮะก็เป็นจะเป็นเกรดที่เราจะเอาไป กรอกใน รายชื่อกรอกเกรดนะครับ นะฮะแค่นี้ก็จะลดโอกาสที่ว่าเรา ตาลายนะฮะว่าคะแนนตัวนี้ได้เกรดอะไรตัวนี้ได้เกรดอะไรตรงนี้ได้เกรดอะไรคะแนนเท่านี้ได้เกรดอะไรนะฮะ มันจะลด error ตรงนั้นได้นะครับขอให้คุณโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ